Play Academy Podcast
พอดแคสต์สำหรับเด็กและครอบครัวแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play Academy Podcast นะคะ พบกับดิฉัน ครูปุ๊กชนมาศคูหารัตนากร นักพัฒนาการ พฤติกรรม และสุขภาพจิตเด็ก ผู้อำนวยการสถาบัน Play Academy ค่ะ ครูปุ๊กตั้งใจทำ Podcast อี พี แรกขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าต้องการที่จะลองเปลี่ยนสื่อดูบ้างนะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีความใส่ใจ ต้องการที่จะส่งเสริม หรือว่าปรับพฤติกรรมลูกจากทั่วประเทศเลยอะค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ได้บอกมาว่าติดตามครูปุ๊กอยู่ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็เลยจัดทำเป็นลักษณะของพอดแคสต์บน YouTube ขึ้นมาให้กับทุกๆ ทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็คงจะต้อง เอ่อ อยากจะทำเรื่องที่เริ่มจากเรื่องที่ตัวเองมีความสนใจมีความหลงไหลหรือว่ามี passion ที่อยากจะทำนะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่ในอยู่สี่ field ใหญ่ๆอะค่ะ เช่นเรื่องของการเลี้ยงดู เรื่องพัฒนาการเด็กนะคะ หรือแม้แต่การจัดกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมเด็กที่มีปัญหาทางอารมณ์และพฤติกรรมนะคะ คงจะทำออกมาเป็น อี พี ค่ะ ซึ่งในแต่ละ อี พี เนี่ยก็จะมีชื่อหัวข้ออย่างชัดเจน แล้วก็จะมีบอกนะคะว่าจะมีทั้งหมดอยู่กี่ตอน ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ประโยชน์จากการฟัง การดู แล้วก็ทบทวนเท่าที่ท่านต้องการที่จะดูได้เลยนะคะ เท่านั้นไม่พอยังสามารถที่จะแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กับคนที่ท่านรักและห่วงใยได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใน อี พี แรกนี้ ครูปุ๊กก็อยากจะมาเริ่มตั้งแต่เรื่องของการเลี้ยงดูก่อนเลยนะคะ พอดีว่ามาพักหลังได้ทำห้องเรียนพ่อแม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ มาตลอดนะคะ รวมๆแล้วมีผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ย พอดีว่าปุ๊กรับกลุ่มหนึ่งเนี่ยรับไม่เยอะนะคะ ก็เลยตลอดปีมีผู้เข้าร่วมอบรมประมาณเกือบ หนึ่งร้อย คนนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่กับลูก ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ในเรื่องซึ่งอยู่ในหัวข้อของจิต จิตวิทยาการเลี้ยงดูเชิงบวกอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใน อี พี แรกนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึง เรื่องการเลี้ยงดูเชิงบวก ซึ่งเป็นหัวข้อที่ครูปุ๊กเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่หลายๆท่านน่ะ ได้ยินคำคำนี้มาโดยตลอด แล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านเองเนี่ยพอเห็นแล้วก็ว้าว แล้วก็อยากจะทำให้ได้ดีนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ยังไม่เข้าใจจริงๆว่าการเลี้ยงดูเชิงบวกเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเราสามารถที่จะทำยังไงกับลูกได้บ้าง ใน อี พี นี้ครูปุ๊กก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ การเลี้ยงดูเชิงบวกอะชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าบวก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นบวกหรือว่าเป็น positive อะค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องดีๆเนาะไม่ใช่เรื่องที่ทำร้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือว่าจิตใจก็ตาม แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ใจฟู เป็นเรื่องที่ทำให้คนรักกันนะคะ เป็นเรื่องที่ผู้ที่ได้รับการกระทำดีๆเหล่านั้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกมีความสุข อ้าว อันนี้เนี่ยแหละ มันก็เป็นหลักการง่ายๆของการเลี้ยงดูเชิงบวกนะคะ เมื่อเทียบกับการเลี้ยงดูเชิงลบนะ อันนี้เป็น common sense ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำความเข้าใจด้วยตัวเองในเบื้องต้นตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ การที่เอ่อเราจะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งหรือว่าลูกของเราเนี่ยค่ะ ให้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เก่งดีมีสุข คำว่าเก่งในที่นี้หมายถึงสามารถใช้ความสามารถตัวเองได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ ดีก็คือมีจริยธรรม เติบโตขึ้นมาเป็นคนมีคุณธรรมเนาะ แล้วก็เขาก็จะภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ รวมถึงมีสุขอันนี้ก็หมายถึงว่ายังไง ก็หมายถึงเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายๆ กับเรื่องง่ายๆ เรียบง่ายรอบๆตัว เป็นคนที่ทุกข์ยากๆเนาะ เก่งดีมีสุข อันนี้ครูปุ๊กคิดว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเลี้ยงดูเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้เราจะเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เก่งดีและมีสุขได้ มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการเลี้ยงดูเชิงบวกค่ะ คราวนี้นะคะ การเลี้ยงดูเชิงบวกอะแท้จริงแล้วจากเอกสารการเลี้ยงดูเด็กอะค่ะ เขาก็จะสรุปออกมาอยู่ในสามประเด็นหลักๆเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สะดวกที่จะจด ครูปุ๊กก็อยากจะให้จด แต่ว่าถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไร ท่านลองจำ ครูปุ๊กไม่ได้ให้จำอะไรเยอะ จำแค่สามเรื่องนี้นะคะ ลักษณะของการเลี้ยงดูเชิงบวก อันแรกสุดเลยนะ เป็นการแสดงออกซึ่งความรักค่ะ love นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความอบอุ่นนะ warm and kind and kindness ก็คือเป็นเรื่องของความใจดีอ่ะ ใจดี ความเอื้ออาทร ความมีเมตตา ความมีน้ำใจให้กับเขานะคะ อันนี้คือลักษณะประการแรกที่เป็นเรื่องหลักของการเลี้ยงดูเชิงบวก ก็คือต้องมีความรัก ความอบอุ่น แล้วก็มีความใจดีให้เด็กค่ะ สองเลยคือ เขาบอกว่าเราอยากจะให้ลูกอะเติบโตขึ้นมาเป็นคนมีลักษณะแบบไหน เราก็ต้องปฏิบัติแบบนั้นกับเขานะคะ เช่น เอ่อ พูดง่ายๆ เอ่อ แม่ที่บ่นเก่งๆ ชอบตวาด ชอบตะคอกลูกเยอะๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีแนวโน้มที่ลูกจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่สื่อสารกับผู้อื่นโดยใช้อารมณ์อะ ในขณะที่เราต้องการให้ลูกเราเติบโตขึ้นมาแบบเก่งดีมีสุขใช่ไหมคะ ตามที่คุยไปตั้งแต่แรก การสื่อสารกับลูกก็ต้องไม่ใช่การบ่นด่าว่า แต่ว่าจะเป็นการคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ พูดจากันดีๆอ่ะพูดง่ายๆเป็นอย่างนั้น มีการขอบคุณขอโทษกันเกิดขึ้นได้ในระหว่างแม่กับลูกนะคะ กล่าวง่ายๆเลยว่าอยากที่จะให้ลูกเติบโตขึ้นมาเป็นยังไง เราจะต้อง encourage ก็คือมีการส่งเสริมแล้วก็ปฏิบัติอย่างที่คุณต้องการที่จะให้ลูกเติบโตขึ้นมาอ่าอันเนี้ยเป็นข้อที่สองเลยที่เป็นปัจจัยหลักของการเลี้ยงดูเชิงบวกนะคะสามค่ะ ข้อที่สามและไม่ได้ให้จำอะไรเยอะ คุณจะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักอะนะคะ แล้วก็เขามีความหมาย เขามีคุณค่ากับครอบครัวเราเหลือเกินเนาะ คนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นพ่อเลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณมีการสื่อสารความรักที่มากพอ บางทีความรักที่เต็มอิ่มเอมในหัวใจของเด็กคนนึงเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนเยอะๆเนาะ พ่อแม่ที่สามารถที่จะสื่อสารความรักไปให้ลูกได้นะคะ ได้อย่างที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักที่มากพอแม้จะมีแค่คนเดียวก็สามารถทำให้ลูกรู้สึกเต็มอิ่มในใจของเขาได้นะคะ โดยที่ทั้งหมดทั้งสามข้อที่ครูปุ๊กพูดมาเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ เอ่อเด็กจะรู้สึกรักอบอุ่น รู้สึกได้รับความใจดี ความเมตตา ความมีน้ำใจกับเรา หรือว่าการปฏิบัติกับเขา อย่างที่ต้องการที่จะให้เขาปฏิบัติกับผู้อื่น หรือเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีลักษณะแบบนั้นนะคะ อย่างนี้ได้เนี่ย ทั้งหมดตรงนี้มันอยู่บนเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ relationship อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ relationship ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง จะว่าไปแล้วอะค่ะ จิตวิทยาการเลี้ยงดูเชิงบวกเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญอยู่ที่ตัว R นะคะ ตัว R อยู่สามตัว หรือว่าที่เรียกว่า สาม อาร์ นั่นเอง R ตัวที่หนึ่ง คือเรื่องที่เราพูดกันถึงตอนนี้เลยค่ะ ก็คือ relationships นะคะ คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกค่ะ R ตัวที่สอง มันก็คือเรื่องของ rules นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกฎระเบียบวินัยต่างๆที่อยู่ในบ้าน เพื่อที่ถ้าลูกมี สอง อาร์ แรกก็คือ relationship กับ rules แล้วเนี่ย เราจะสร้างลูกที่ resilience ได้ คำว่า resilience หมายถึงเด็กที่ปรับตัวเป็นน่ะ ยืดหยุ่นเป็นนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมาง่าย มีหัวใจของนักสู้นะ มีหัวใจที่แข็งแกร่งอะค่ะ ฆ่าไม่ตายนะคะ ตายได้ยาก เออ อันนี้คือคำเปรียบเปรยนะ ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจนะคะ ซึ่งจะว่าไปแล้วอะตัวของ resilience เองเนี่ย เป็นวัตถุประสงค์ หรือว่าเป็นผลลัพธ์ และเป้าหมายสูงสุดของทักษะชีวิตเลยนะคะ ทักษะชีวิตมีทั้งหมดอยู่ประมาณ เก้า ข้อ แต่ถ้าศึกษาลงไปลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าทั้ง เก้า ข้อเนี่ย จริงๆแล้วอะสร้างเด็กคนหนึ่งที่สรุปออกมาได้เป็นคำง่ายๆว่า resilience แล้วครูปุ๊กก็ว่าเด็กที่มีลักษณะของ resilience ที่ดีเนี่ย มีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ เขาไม่ยอมหยุดไม่ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะคือมุมานะอุตสาหะอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จบนโลกในสังคมโลกสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยคงจะต้องมีการพูดกันถึง อี พี ของทักษะชีวิตกันอีกทีนึง อ่า เดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงตรงหัวข้อ relationship อันแรกของเราก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้ ขอกลับมานิดนึงค่ะ คำว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะทราบอยู่แล้วว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ มันก็เป็นการปฏิบัติดีต่อกัน เป็นการไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูด เป็นการกระทำ หรือว่าจะเป็นภาษากายต่างๆก็ตาม คราวนี้ตะกี้ครูปุ๊กบอกไปแล้วว่า relationship อะมันจะต้องมาควบคู่กับ R อีกตัวหนึ่งก็คือ rules หรือว่ากฎกติกา ระเบียบวินัยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าในครอบครัวมีแต่ relationships ที่ดี มีแต่ความรัก แต่ไม่มี rules ไม่มีกฎระเบียบ ไม่มีขอบเขต ไม่ได้มีการสร้างวินัยให้ลูก เราจะได้เราจะได้ลูกที่เป็นยังไงคะ เราก็ได้เด็กที่เอาแต่ใจตัวเองเนาะนึกถึงแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า self center ไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลยว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไรยังไงจากการกระทำของตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็จะได้ลูกที่ที่ที่มันที่บอกเลยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แต่ในทางกลับกันไม่มี relationship หรือว่ามีเนี่ยก็น้อยมากจนเด็กเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก หรือว่าเขามีคุณค่ามากพอสำหรับพ่อหรือแม่นะคะเอ่อ relationships น้อย ความสัมพันธ์น้อย แต่ว่า rules กฎระเบียบวินัยเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห แบบนี้เนี่ยเหมือนอยู่ในค่ายทหารเลยค่ะ เด็กเติบโตขึ้นมาเป็นยังไงคะ เป็นไปได้เนาะที่จะเป็นเด็กที่เก็บกดนะคะ แรกๆก็ยังไม่สู้หรอก แล้วก็เป็นเด็กที่สมยอม เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางสู้ ก็เลยจะทำให้เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงแล้วก็เออเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะ กับการที่คนคนหนึ่งอ่ะทุกคนเกิดมาต้องมี identity หรือว่ามีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่พอมาเจอวิธีการเลี้ยงดูแบบนี้เนี่ยมันกลบอะความเป็นตัวตนของเขาไปหมดเลย แล้วเขาจะเอาแรงกำลังที่ไหน นะคะ ที่เขาจะมาใช้ชีวิตของเขาได้ต่อไปอย่างเก่งดีมีสุข นานๆเข้า ก็นอกจากเก็บกดและไม่มั่นใจแล้วเนี่ย สมยอมด้วยเนาะ เด็กก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้ เราเจอเด็กซึมเศร้าในวัยรุ่นหรือว่าในพรีทีนก็คือช่วงก่อนที่จะเป็นวัยรุ่นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้รับการสั่งสมการเลี้ยงดูอะที่ที่มันไม่ได้ทำให้เขาเบิกบานนะคะ มาตั้งแต่เด็กเป็นวัยกำลังสุกงอมเลยที่มันจะเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาได้นะคะ หรืออีกทางหนึ่งตรงกันข้าม เขาก็อาจจะก้าวร้าวเลย อืม วันหนึ่งพอเริ่มอะไรอะเขาเรียกได้ว่ามีเรี่ยวแรงนะ เติบโตแข็งแกร่งมากขึ้น พ่อแม่ตีมา ลูกตีกลับ นะ บางทีเนี่ยพ่อแม่ทำร้ายร่างกายเขามา เขาก็ทำร้ายร่างกายพ่อแม่กลับเช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงขั้นที่ทำร้ายร่างกายกัน แต่คุณพูดแรงๆกับเขา เขาก็พูดแรงๆกลับใส่คุณเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ relationship ที่มันน้อยกว่า rules นะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วอะเราก็ต้องทำให้เกิดความสมดุลกัน นึกถึงไม้กระดกนะคะ ที่เด็กๆเล่นกันตอนเด็กๆแบบเนี้ย สองฝั่งอะค่ะ ฝั่งซ้ายคือ relationships ฝั่งขวาคือ rules เนี่ย มันจะต้อง balance คือมันจะต้อง <laughs> ไปด้วยกันนะคะ มันจะเอนไปข้างไหนเยอะหน่อย มันเยอะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโดยความเห็นส่วนตัวครูปุ๊กเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะหนักไปทาง relationships เยอะกว่า rules หน่อย อันนี้นี่ยังดีกว่า relationships น้อย แล้วก็ rules เยอะๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ย ทั้งสองฝั่งอ่ะมันควรจะเท่ากัน หรือพูดง่ายๆว่าพ่อแม่ที่เราอยากจะให้เป็นก็คือพ่อแม่ที่ แสดงออกความรักมาก แล้วก็มีการสร้างวินัยกับลูกที่มากเช่นกันนะคะ วิธีการเลี้ยงดูแบบนี้จะสร้างเด็กที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าเก่งดีมีสุขขึ้นมาได้ค่ะ โอเค เอิ่มใน อี พี นี้เนี่ยจะเป็นการเกริ่นนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบก่อนนะคะ ว่าเราจะคุยอะไรกันบ้างในตลอด อี พี ก็เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นบทนำก่อนนะคะ แล้วก็ในครั้งต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จัก ความสัมพันธ์ที่ดี ความหมายที่แท้จริงของ good relationship นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีว่า แท้จริงแล้วอ่ะความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันต้องมีดีแค่ไหน มันต้องมากขนาดไหนหรือที่จะเพียงพอ สำหรับการที่จะทำให้ลูกเขารู้ได้ว่าเรารัก ซึ่งแน่นอนว่ามันมีมากกว่าการกอดหอมเล่นเล่านิทานนะคะ มันลึกมันลึกไปมากกว่านั้นจริงๆ เอ่อ กอดหอมเล่นเล่านิทานนี่เป็นพื้นฐานเบสิกเลยในการสร้างความสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันแน่นอย่างลึกในตัวลูกให้มากพอเนี่ย มันจะต้องมากไปกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟังกันใน อี พี หนึ่ง ค่ะ ส่วน อี พี สอง ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่า เอ้ย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเนี่ย เราควรที่จะสร้างให้ได้ก่อนอายุเท่าไหร่ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการที่เพิ่งมาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกในช่วงวัยรุ่นเนี่ยคือมันมันช้าไปหน่อยเผลอๆเนี่ยมันสายไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ อี พี สาม เราจะมาพูดกันถึงวงกลมความสัมพันธ์ค่ะ เอิ่มแล้วก็อีกประมาณ ห้า อี พี เนาะ ตะกี้ครูปุ๊กพูดไปแล้วว่า ว่า ว่า ว่าใน อี พี สาม หรือใน อี พี สี่ เนี่ยมันก็จะจบที่วงกลมความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ แล้วก็อีก ห้า อี พี ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องภาษารักทั้งห้า หรือ five love languages นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะใช้ภาษาต่างๆ ทั้งห้าตรงเนี้ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารความรักลงไปในตัวลูกให้ได้ ขอบอกก่อนเลยว่าเด็กแต่ละคนมีภาษารักหลักประจำตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ และภาษารักหลักของคุณพ่อคุณแม่ บางทีก็ไม่ใช่ภาษารักหลักของลูกด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าภาษารักหลักของลูกคืออะไร เหมือนกับเราค้นพบคนค้นพบสมบัติบางอย่างนะ อืม ที่เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกได้ คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับคนคุยภาษาเดียวกัน ทำอะไรแล้วมันโดนใจแบบนี้นะคะ เออ ซึ่งในแต่ละภาษาค่ะ ครูปุ๊กก็จะมีการย่อยในรายละเอียดให้ท่านได้ทราบด้วยว่า เออ มันมีเรื่องที่สำคัญน่ะอะไรบ้าง เช่น ภาษารักที่เกี่ยวข้องกับการพูดที่ดี คำพูดที่ดีต่อใจ มันไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวอะค่ะ มันมีการรับฟัง รับฟังด้วยหัวใจด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ฟังแค่หูอะค่ะ แต่ว่าเป็นการรับฟังด้วยหัวใจด้วย ก็คิดว่าใน อี พี ที่เกี่ยวข้องกับ relationships นะคะ เราจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ตอน ครูปุ๊กไม่อยากให้เกิน สิบ ตอนนะคะ โดยที่ในแต่ละครั้งอะ ความยาวอะกำลังพอดีนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะไม่ได้ยาวเป็นชั่วโมงอะไรแบบนั้น คือไม่ได้กินระยะเวลาของผู้ฟังที่มาก แล้วก็ในระหว่างที่ท่านขับรถไปทำงานว่างๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะมาเปิดฟังได้เลย ตอนที่จะอาบน้ำก็ได้นะ แล้วก็สิ่งที่ครูปุ๊กแนะนำไปทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่ามันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าเอาในตำราเอาในหนังสือมาพูดอะแล้วมันก็ไม่ได้อยู่บนบริบทนะคะที่ที่มันจะทำจริงได้นะคะ ก็คิดว่าจะเป็นหัวข้อแรกที่อยากจะบันทึกพอดแคสต์ให้เสร็จ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเลยนะคะ เนื่องจากเรื่องของ relationships เนี่ยมันมาเป็นอันดับหนึ่งเลยอะในการในการที่จะสร้างชีวิตของเด็กคนหนึ่งให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างเก่งดีมีสุขนะคะ ถ้าปราศจาก relationships แล้ว แล้วคุณจะข้ามไป rules เลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่ เด็กเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือมาจากใจของเขาจริงๆ เขาทำเพราะความกลัวหรือว่าทำเพราะคำสั่งนะคะ พอไม่มีคำสั่งขึ้นมา พ่อแม่ไม่อยู่ เขาก็ไม่ได้ควบคุมตัวเองได้มาจากภายในแบบนี้จริงๆ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีการสร้างวินัยให้ลูกได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ และแน่นอนว่าถ้าไม่มี relation ถ้าไม่มี relationships นะคะ แล้วก็ไม่รู้จักวิธีการใช้ rules ที่ถูกต้องด้วย เราไม่สามารถที่จะสร้างเด็กที่มี resilience นะที่มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในใจอะค่ะ ของเขาได้จริงๆ การเลี้ยงลูกเป็นไปตามลำดับขั้นนะคะ แล้วบางครั้งก็ต้องทำคุณลักษณะหลายๆอย่างอะให้มันเป็นคู่ขนานกันไปด้วยนะ แต่ว่าครูปุ๊กเชื่อว่าความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตาม Play Academy อยู่อะค่ะ ก็จะสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูปุ๊กก็ขอจบการเกริ่นนำในหัวข้อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก หรือว่า Good Relationship แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
Play Academy Podcast สร้างเด็ก สร้างครอบครัว สร้างสังคม ด้วยการเลี้ยงดูเชิงบวก